สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับเจ๊หลีมีของนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเจ๊ก็จะมาแนะนำนะคะ วิธีการซื้อหวยยี่กีแบบปักนั่นเองนะคะ ก็จะมีปักสิบและก็ปักหน่วยนะคะ อ่ะเรามาเริ่มกันที่ปักสิบก่อนนะคะ ปักสิบก็จะมีปักสิบบนและปักสิบล่างนะคะ แต่ว่าในกลุ่มที่เห็นอยู่เนี่ยคือเจ๊วางเป็นปักสิบบน ปักสิบบนก็คือปักสิบในสองตัวบนนั่นเองนะคะอ่ะเมื่อเราเห็นในกลุ่มเนาะเจ๊ก็จะวางแนวทางไว้แบบนี้ แต่ทำไมรอบที่ ยี่สิบสอง ยังไม่มีดาวด้านหลัง เพราะว่าจากบอทที่แจ้งผลนะคะ ตัวนี้เป็นบอทที่แจ้งผล แปดแปด นะคะ แจ้งผลถึงรอบที่ ยี่สิบเอ็ด แสดงว่ารอบที่ ยี่สิบสอง ยังไม่ออกนะคะ รอบที่ ยี่สิบสอง ก็จะแนะนำให้ซื้อปักสิบ สองตัวบนเป็น สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ก็คือ หก ตัวนั่นเอง อ่า วิธีการซื้อปักสิบบนซื้อยังไงนะคะ เข้าไปที่หัวยี่กีที่วางเป็น แปดแปด นะคะ ก็คือยี่กีแบบนี้นะคะ ธรรมดา ปักสิบบนก็เป็น สอง ตัวบนเนาะ สองตัวบนเสร็จแล้วปักสิบคือเลขอะไร ปักสิบก็คือเลขตัวนี้อ่ะดูตามนะคะ ปักสิบก็คือเลข ตรงกลางคือเลขหลักสิบนั่นเองอ่ะตามหลักคณิตศาสตร์เลยนะคะ นับหน่วยสิบอย่างนี้ใช่ไหมคะ หน่วยสิบก็คือหลักสิบ เล่นเฉพาะเลขหลักสิบนั่นเองนะคะ ถ้าเลขหลักสิบมีหกตัวที่เราซื้อก็แสดงว่าเราถูกรางวัลนะคะอ่ะดังนั้นรอบนี้เราก็จะซื้อเป็น สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดอ่ะกดรูดหน้าก่อน ถ้าสองตัวหลักสิบมันอยู่ข้างหน้าเราก็เลยต้องรูดหน้านะคะอ่ะรูดหน้ากดไปเลย สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่ะทั้งหมดจะมี หกสิบ ตัวนะคะ ทุนเริ่มต้นอยู่ที่ หกสิบ บาทนะคะอ่ะตรวจสอบรายการเมื่อเราครบ เอ่อเมื่อเรากดครบแล้วนะคะ ก็ เดิมพัน ใส่ราคาเดิมพัน แล้วก็ยืนยันเดิมพันได้เลยนะคะ อ่ะ เข้าใจแล้วเนาะต่อมานะคะ ปักสิบ แต่ถ้าเป็นปักสิบล่าง ก็ให้เรากดสองตัวล่าง แต่ตัวนี้เป็นบนเราเลยกดสองตัวบนเนาะ ก็คือกดสองตัวล่างแล้วก็รูดหน้านั่นเองนะคะ ต่อไปปักสิบตัวไปแล้วเป็นปักหน่วยนะคะ ปักหน่วย อ่ะ ปักหน่วยนะคะ ตัวนี้ปักหน่วยเจ๊หลีวางเป็นยี่กีหนึ่งสองสามนะคะ เหมือนกันเลยปักหน่วย แต่จะต่างกันตรงไหน ตัวนี้เราดูรอบเหมือนกันนะคะ จากด้านบนนะคะ เป็นบอร์ดแจ้งผล ต่อไปจะเป็นรอบที่ สามสิบสอง นะคะ อ่ะ ตัวนี้ ตัวนี้โทษทีใส่รอบผิด ต่อไปที่จริงจะเป็นรอบที่ สามสิบสอง เราต้องกด หก ตัวเช่นเดียวกันนะคะ ปักหน่วยกดยังไง อ่ะจะคล้ายๆกัน จากที่เราดูเมื่อกี้เนาะ โอ้โห เน็ตหมุนติวๆ เมื่อกี้ปักสิบจะเล่นเลขหลักสิบใช่ไหม สองตัวเลขหลักสิบก็คือรูดหน้า หลักหน่วยคืออะไรก็คือรูดหลังนั่นเองนะคะ อ่ะยี่กีหนึ่งสองสามแล้วก็กดไป รูดหลังเหมือนเดิมนะคะ เป็นบนสองตัวบนแล้วก็กดสองตัวบน แต่ถ้าเป็นปักหน่วยล่างก็คือสองตัวล่างเราก็ต้องกดสองตัวล่างนะ อ่า อันนี้เป็นบนเราก็ต้องกดสองตัวบนนะคะ ต่อไปปักหน่วย ปักสิบเป็นรูดหน้าปักหน่วยก็ต้องรูดหลังนั่นเองนะคะ รูดหลังนะคะ ก็รูดไปหกตัวเหมือนกันก็คือ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ นะคะ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ อ่า ถ้าเรากดถูกจะมีทั้งหมด หกสิบ ตัวเช่นเดียวกันนะคะ เดิมพันเริ่มต้นได้ที่ตัวละหนึ่งบาทเหมือนกันเนาะ อ่า กด เพิ่มจำนวนเงินตามที่เราต้องการหรือเราจะแก้ตรงนี้เลยก็ได้นะคะ มันก็จะปรับราคาให้ทั้งหมดเลย อ่า เมื่อเรายืนยันที่จะซื้อในราคาเท่านี้แล้วก็ซื้อไปเลยนะคะ กดวางเดิมพันไปเลย โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว แล้วก็รอลุ้นรางวัลได้เลยนะคะ อ่า ทวนรอบสุดท้ายนะคะ ปักสิบคืออะไร อ่า มาดูพร้อมกัน ปักสิบก็คือการซื้อเลขหลักสิบ อ่า ตรงนี้นี่เองนะคะ เลขหลักสิบ อ่า ต้องโทษทีเสียงแมว เสียงดังมาก <laughs> อ่า เลขหลักสิบนะคะ ก็คือเลขข้างหน้าของสองตัวถูกไหม เลขหลักสิบก็คือเลขข้างหน้าของสองตัว แต่ถ้าเป็นเลขหลักหน่วยก็คือเลขด้านหลัง ดังนั้นถ้าปักสิบก็ต้องกดเป็นสองตัวรูดหน้า แต่ถ้าเป็นปักหน่วยก็ต้องกดเป็นสองตัวรูดหลังนั่นเองนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็กดตัวเลขที่ให้มาทีละตัวนะคะ ทุนเริ่มต้นจะอยู่ที่หกสิบบาทนะคะ อ่ะ หากใครนะคะที่ต้องการเข้ากลุ่มนะคะของเจ๊หลีนะคะ ก็สามารถเข้ามาได้เลยฟรีๆนะคะ เพียงแอดไลน์เจ๊หลีมา ไอ ดี ไลน์คือ แอทไซน์ เจ เจ แอล เอช อี อี นะคะ มีทั้งหวยไทยลาวฮานอยยี่กีเลยนะคะ นะอ่ะยังไงนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ติดตามช่องเจ๊หลีมีของไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดแนวทางดีๆ เทคนิคดีๆ ที่จะมอบให้คุณแบบฟรีๆเลยนะคะอ่ะคลิปนี้เจก็ขอตัวลาไปดูแมวก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวมาพบกันคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ